ไอ้เหี้ยเปิดเฟซว่ะ
ตอนนี้ทีมแข่งขันกม2/12ครับก็ มาฝึกเกม ROV ครับ
เออสวย
นี่ ROV ครับ เพื่อไปแข่งขันงานเรียนวิทยาศาสตร์ครับ ที่ 18 วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่
เอาเลยเลยตีป้อมตีป้อม
20วันนี้วันที่ 30 กรกฎาคมครับนี่ก็ทีมงานครับ ฝึก ไปซ้อมวันนี้วันที่ 30 กรกฎาคมประมาณเกือบ 4 โมงเย็นครับก่อนกลับบ้าน ฝึกงานของทีม มีชื่ออะไรนะชื่อน้ำชื่อไอ้นายชื่ออะไรเติ้ลนะ
ไอ้พุทธไอ้พุทธไอ้เต้นอยู่เนี่ย
อันนี้ชื่ออะไร
ไอ้พุทธไอ้พุทธ
ไอ้พุทธ
พุทธ
ไอ้พุทธ
ไอ้พุทธเติ้ล
พุทธเติ้ลไอ้นั่นชื่ออะไร
ยอมแพ้มากดเลยนะ
ผาครับภูผา
นี่
กี่
นี่ชื่ออะไร
เติ้ลครับเติ้ล
เติ้ลนี่ชื่อ
เอาได้เอาได้จะจบเลยจบจบ
มิวครับ
บิวนี่เราชื่อไม่เล่นกับเขาหรอ
หมาครับ
ไม่เล่นนะ
ครับ
ทำไมไม่เล่นลูก
ไม่อยากเล่นครับ
ไม่ชอบ
เล่นเปิดไฟเลยนะเว้ย
อะไรนะ
มาเล่นแต่สนุก
สนุกยังเล่นทำไมไอ้เติ้ล
รีบตีรีบตีรีบตี ระวังเจ้าสูงเลย
มา
เจ้าสูงมันเปิดปาก
มาแล้วมาดิมาดิมาดิ
ไปทาง
ตาย
ได้ละได้ละ รีบกดแม่มันจบจบเร็วๆ
มอไซค์อะมอไซค์อะ
ใส่มาเถอะใส่มามันตายอ่ะ
ว้าวว้าว
เออสวยจะตายอยู่